ครับวันนี้เราพามาพบกับ Toyota อัลติส หนึ่งจุดหกG ปี ศูนย์หกจุดศูนย์เจ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวรถนะครับ บอดี้นะครับ รถคันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ เจ้าของใช้คนเดียวนะครับ เป็นรถบ้านแท้นะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ บอดี้สีสวยน็อตไม่มีขยับนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆตัวรถกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันนะครับ ไมล์แท้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลนะครับ แล้วก็คอนโซลนะครับ เป็นลายไม้นะครับ นี่ครับ ด้านข้างสะอาดนะครับ เบาะก็จะเป็นสีเบจนะครับ ยังใหม่อยู่นะครับ เบาะไม่ช้ำนะครับ ลองดูได้นะครับ นี่ครับ ภายในสะอาดนะครับ คอนโซลลายไม้ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายนะครับ รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ นี่ครับ ท้ายเดิมนะครับผม รถไม่มีขยับนะครับ ตะเข็บเดิมซอกเดิม รถไม่เคยติดแก๊ส นี่ครับ ยางอะไหล่ยังมีอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องด้านหน้ารถครับ ก็จะเป็นด้านหน้าตัวรถนะครับผม แล้วก็เป็นห้องเครื่อง อ่า ห้องเครื่องสะอาดแต่เหมือนใหม่อยู่นะครับ นี่ครับ ฝากระโปรง โลโก้โตโยต้ายังอยู่นะครับ นี่ครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ดูซุ้ม ดูหัวโช้คนะครับ เดิมนะครับ ตะเข็บเดิมซอกเดิม บอดี้สีสวย กระจกมองข้างนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ ไฟเลี้ยวออกหู โตโยต้าโคโรล่าอัลติส หนึ่งจุดหก จี ปี ศูนย์หกจุดศูนย์เจ็ด รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดง ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเบาๆนะครับ เดือนละ สี่พัน กว่าบาทนะครับ ห้าปี หกสิบ งวดนะครับ ถ้าสนใจก็เตรียมเงินหรือเตรียมเอกสารรอไว้ได้เลยนะครับ